สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ตอนนี้เราอยู่ในเกม Marvel Super Heroes สอง นะครับ อืมไปทำภารกิจหลักกันเลย ทุกคนอาจจะสงสัยไอ้หมอนี่มันคือใครวะ <laughs> ผมทำภารกิจแถวนี้นะครับ แล้วก็ได้ภารกิจเอาจนกว่าภารกิจหลักจะได้มาโคตรนานนะครับเนี่ย เห็นไหมเนี่ย หมวกอะไรเหมือนกันเลย <laughs> โอเค ไปทำภารกิจกันเลยแล้วกันนะครับ ก็เป็นทีมเหมือนสไปเดอร์แมนนะ ไม่น่าจะเอาไอ้ตัวนี้ไปหรอก <laughs> ใช่ไหม ถ้ากดไปไอ้ตัวนี้จะไม่ได้เข้าไปในเนื้อเรื่องใช่ไหมไป กว่าผมจะแบบเข้าไปทำให้เนื้อเรื่องหลักออกมาได้นี่มันนานมากเลยนะครับ จริงๆผมอัดไปแล้วนะเนี่ย
So, with the help of the superior eyes of Hydra, the heroes now know where all the pieces of the Nexus are.
จริงๆผมอัดไปแล้ว ประมาณ ห้านาที สิบนาทีนะครับ
They just need to get them to Doctor Strange so he can work his magic and Knowhere can be brought to Chronopolis.
แล้วก็มา นั่งงงอยู่เนี่ยมันทำยังไงอะไรเงี้ยครับ ก็เลยก็เลยตัดไปกัน เลยแล้วก็อัดใหม่หลังทำภารกิจ เสร็จ
One of the fragments is somewhere in Kunlun,
นะครับผม จะได้ไม่เสียเวลาด้วย
mystic and strange land where it's all meditation and yak's milk.
ว่าไง ลุงเอ้ยลุงไม่มีรูปผมอยู่ใน
Iron Fist.
กล้องแล้วเหรอ
Iron Fist? I remember that guy.
รูปสไปเดอร์ แมนอะ
He'll help the heroes get into Kunlun and get their fragment. If they can help him take out Kingpin, who set himself up in the New York of the Roaring Twenties.
ไอ้กล่องนั่นมันคือหนังสือพิมพ์อะนะ <laughs> กระดาษเห รอ
Okay, so who's helping Fisty? Spider-Man?
นี่ ไง นึกว่าจะไม่มาสไปเดอร์แมนสไปเดอร์แมนดำปะวะ
You gotta be kidding me!
We had to take down Kingpin.
นี่ไงสไปเดอร์แมนหน่อยวะเนี่ย
And one man stood in the way.
ผมว่า เราได้เล่นเป็นสไปเดอร์แมนหน่อยปะเนี่ย
Um, delivery for Mister Kingpin.
What is it you got there?
Walking canes. Crystal tipped.
อ่า
Uh, take the elevator.
แดนเดวิล
Fifth floor.
แดนเดวิลพา เรามานะครับ
Leave the office.
กับไอรอนฟิสนะครับ พาเราเข้ามาทำภารกิจนะครับ ในภารกิจนี้
What kind of doll are you?
ซึ่งไอไอรอนฟิสเนี่ยแหละแม่ง บอกให้ถ้า
That kind of doll that don't appreciate guys calling her doll.
ต้องช่วยช่วยมันทำภารกิจ ถึงมันจะพาไปภารกิจหลักเนี่ยแหละครับ
You better not be calling me doll either.
โคตรนาน
I'd arranged a rendezvous with a guy who could help on the inside.
เฮ้ยผมว่ามันต้องเป็นแบบศัตรูของสไปเดอร์แมนแน่ๆเลยอ่ะ
So you're Spider-Man's contact?
นี่ไง
Are you guys related?
สไปเดอร์แมนน้อย
Let's just say we have a few things in common.
น้อย เลยน้อย สไปเดอร์แมนนัวเนี่ยไม่ใช่น้อยนัวนัวแหมผมก็ เรียกมันจะน้อยทำไม
Taking down the notorious Kingpin, huh?
วะ สไปเดอร์ แมนนัวครับ
Sounds like quite a caper.
สไปเดอร์แมนแห่งการ stealth ครับ
Count me in. Thanks, Turtleneck. I'm glad I looked you up.
นี่ สไปเดอร์แมนแห่ง การ stealth สไป
Careful, team.
เดอร์แมนนัว
Fisk and his goon squad will be looking for us.
มาผมว่าภารกิจนี้ก็เอ้ยไม่ใช่ผมว่าบอสนี่ก็รู้สึกจะต้องมีไม่กี่ตัวแล้วล่ะผมว่า
Huh?
นะ
What was that? That door. Did it just slam on its own?
ประตู ล็อกครับ
Are those electric locks?
Seems just a little high-tech for an office block in this era, don't you think?
เข้ายังไงอะ เฮ้ย
With Kang in charge, anything's possible.
ตรงนี้ต้องใช้ คนที่มีเวทมนต์ใค
Let's find a way to open it.
รอะ
So I have a question.
อ๋อด็อกเตอร์
What is this?
ตอนนี้เราเปลี่ยนตัวไม่ได้เอ้ยอย่าขยายตัวเพื่อนกลับตัวเล็กโหแล้วดูเพลงทำไมมันคลาสสิกอย่างนั้นนะ มีอะไรให้ประกอบไปเนี่ยน่าจะมีครับเออไม่มีเลยวะ
Think I might know what to do here.
ทำลายก่อนเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวนะผมว่าต้องดูดีๆแล้วมันมีปุ่มแดงๆตรงนี้เออนี่ไงให้ประกอบจริงด้วยเดี๋ยวงงเหมือน part ที่แล้วอีก part ที่แล้วนี่งงมาแล้วทำไงครับอันนี้ ทำไงอะ ให้เอากระบองแดนเดวิลป่ะวะ ไม่ใช่ครับ ทำไงอะเพื่อนอ๋อให้โดดโหนได้โดดโหน อ๋อเป็นอย่างนี้นี่เอง แล้วประตูจะเปิดใช่ไหม แหมแล้วเพลงช่างหวานแหววเหลือเกิน
Hmm. Maybe a little unembiggening will help deal with this.
ไป โอ้โหให้ใครทำวะเนี่ย โอ้โหต้องให้ไอ หลายพลังมาครับชื่ออะไรวะเนี่ย มิดมาเวลครับ โอ้ยอมเป็นตัวเล็กโอ้โหไม่ได้เล่นนานเลยครับอันนี้ ยังไงวะเนี่ย เอ้ยเอ้ยโอ้ โดนไฟช็อตโดนไฟช็อตเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนใจเย็น ขึ้นยังไง ขึ้นยังไงฮึบอืมสวย สวยพี่สวยเอาแล้วเขาไปทางไหนต่อครับอ๋อผมว่ามันต้องไอ้นี่ได้ spacebar นี่ไง เราต้องไปเอาอ๋อต้องไปกดปุ่มข้างบนป่ะวะ ผมหาที่ไปกันนี่ผมว่าตรงนี้แน่ๆเลย เก็บเหรียญก่อนเก็บเหรียญก่อนเดี๋ยวหาว่าผมไม่เก็บเหรียญอีกครับ นี่ไงตรงนี้แน่ๆดัน เอา เอา เออ มันไม่มีให้กดอะไรเลยอะเรียบร้อย แฮกแฮกสำเร็จครับน่าจะเป็นการแฮกของมิดมาเวลฮะ อ้าวแล้ว แฮก ให้ของมันทำงานเร็วขึ้นนะ โอ้โห ทำเพื่อมาเอาตัวประกอบครับโอเคตัวประกอบ <laughs> เรียกคำว่าตัวประกอบเลยนะ เฮ้ยมีศัตรูมามีศัตรูมาอันนี้ต้องให้มิดมาเวลแน่ๆผมว่าผมเชื่อมั่น ผมเชื่อมั่นใจไปเลยมิดเอ้ยไม่ใช่มิดมาเวลต้องเธอไม่ใช่เหรอ โอเคผมไม่เป็นมนุษย์ยืดหยุ่นก็ได้ครับเป็นได้หลายอย่างครับมิดมาเวลบอกเลยว่าขี้โกงมาก ตัวเล็กก็ได้ยืดตัวใหญ่ตัวเล็กก็ได้เป็นลูกบเป็นลูกโป่งก็ได้อย่างกับลูฟี่
Takes him down but me.
โอเคตรงนี้มิดมาเวลมิสมา
Was that you, Miss Norton?
เวลก็น่าจะทำได้นะครับแหม ปาก
Oh, yeah. Because that totally sounded like me.
มา ดึงประตูอื
Yay!
มเข้ามาเพื่อนเข้ามาปิดประตูปิด
Solved.
ประตู
Good work. Let's keep moving.
สวย โอเคตรงนี้ก็ต้อง ใช้โอ้โหมันทีมเรานี่มีคนที่ทำอย่างนี้ได้เยอะเลยนะครับ ยกเว้นไอรอนฟิตกับไอ แดนเววิลเนี่ย อะไรวะเนี่ยสีถุงทองอะไรสีถุงทองอ๋อต้องให้แดนเอ้ยต้องให้ไอรอนฟิตครับ ทำอะไรไอรอนฟิต ว้า ไหนอะ เอา เดี๋ยวเดี๋ยวให้กูทำอะไรเนี่ย ทำอะไรไม่ได้เลยอะ โอเค อ๋อต้องตรงนี้เหรอ ต้องต้องให้ไอ้นี่ก่อนดิเออมิดมาเวลครับเอ้าแล้วเมื่อกี้ทำไมมันขึ้นให้ไอรอนฟิตไปทำอะไรตรงลูกแก้ววะ อีกแล้ว โอเคไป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 สายฟ้ายังไม่มาโอเค รอรอครับรอรอ รอแล้วลงไงอะ ผมว่าน่าจะกดตรงนี้หรือเปล่าเอ้า what the fuck เด้งออกมาเฉยเลย <laughs> เอาใหม่เอาใหม่ เอาแล้วเข้ามาโดนช็อตเฉย เฮ้ยจะขึ้นจะขึ้น เออเราต้องไปทางนู้นครับ ไปไปเร็ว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 ไปยังไงวะไอ้ตรงนี้คือไปยังไงอะ มันทะลุผ่านไม่ได้ครับ เราจะเข้าไปไอ้ทางที่มันมีที่กั้นอย่างนี้ยังไงวะ อ๋อโอเคโอเคถ้าเรายิ่งหมุนครับพอเราหมุนแล้วมันจะไอ้นี่เองนะครับเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เราต้องโดด โดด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  what the fuck เอาใหม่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 ใจเย็นใจเย็น ใจเย็นใจโอเค ใจเย็นเย็น มันไม่ได้กูมึนหัวเลยเนี่ย หรือว่าอ๋อเอาอย่างนี้ก็ได้แล้วนี่หว่าเอ้า what the fuck แล้วจะทำให้มันยากทำไมเนี่ยกู กระโดดข้ามมันง่ายๆก็ได้ โอเคไอ้เครื่องเพลงพัง โอเคแล้วเราก็มานั่งประกอบใช่ไหม
She shrinks, she scores.
เอ้า
That did it.
เฮ้ย มันต้องให้ประกอบดิแบบเนี้ย
Now we can get past.
สังเกตดีๆครับถ้าตรงพื้นเนี่ยไอ้พวกตัวต่อมันไม่หายแสดงว่ามันต้องให้ประกอบนะครับ แต่ว่าชิ้นส่วนน่าจะอยู่ในนี้อีกที่หนึ่งหรือเปล่าเนี่ยเมื่อกี้เห็นซูมมาครับ โอเค สูตรเดิมของเกมเลโก้ทำลาย ประกอบได้ยัง อ้าวประกอบไม่ได้เหรอ เนี่ยมันมีชิ้นชิ้นส่วนอยู่ครับอ้าวแล้วกลายเป็นตัวเล็กเฉย แล้วตัวนี้ให้ใครเปิดได้อะอ๋อผมว่าสไปเดอร์แมนนัวปะเนี่ย อ้าวไม่ได้เหรอ เอาเอาเป็นว่าพังของก่อนแล้วกันครับเผื่อมีเผื่อมี เผื่อมีเผื่อมี ไม่เห็นได้เลยอ่ะ มามามาดูตรงนี้ก่อนครับ ไม่ได้เพื่อนนัว นัวเนียเลยเนี่ยไม่ได้ ทำไงวะ เอาเป็นว่าลองหมดทุกตัวเลยกัน มันไม่ได้อะเพื่อนหรือว่าเรามาที่เครื่องนี้ได้เลยวะ เนี่ยมันให้ให้เปลี่ยนเป็นไอรอนฟิตเว้ยแล้วไอรอนฟิตมันไม่เห็นทำอะไรได้เลยหลบไปดิ หลบไป หรือว่าต้องทำท่านี้วะ อ๋อ นี่ไง โอ้ทำอย่างนี้นี่เอง พลังอะไรของมึงเนี่ย <laughs> โอ้ บางทีผมก็โง่นะครับ อย่าถือสาผมเลยนะครับ บางคนมันคนเรามันต้องมีผิดพลาดกันได้นะครับ <laughs> โอเค นี่ครับเปิดตู้เปิดตู้ โอ้โห มีฟังเสียงด้วยเหรอ โอ้โห แล้วประกอบซ้ำซากมาก ประกอบหลายหลายรอบเนี่ย โอเค ตรงนี้น่าจะให้นัวได้ละมั้ง นัวยังไม่มีบทบาทเลยเนี่ย มาใน part เนี้ย มาแล้ว ผมให้นัวมีบทบาทบ้างเนี่ย ไป นัวไปประกอบ <laughs> บทบาทแค่นี้เหรอ ได้ ได้อยู่ ได้อยู่ ประกอบ ประกอบ โอเค ประกอบแล้วดึง เรียบร้อย โอ
Listen up, you no-good punk.
้จริงๆด้วย Hammerhead ครับ
I told you to leave this to the professionals.
แล้วดูหัวมันดิ <laughs> หัวแม่งตลกชิบหาย
This is your last warning.
I don't know who it is, but the cheaper the crook, the gaudier the package, huh?
Hammerhead เป็นตัวโกงของ Spider-Man นัวนะครับ
Well said, Spider Bogey.
Huh?
อืมอืมอันนี้ผมรู้จักอยู่ มาดิ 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 เข้ามา ไปไปเฮ้ย Spider-Man ใช้ปืนเหรอ ทำไมนัวมันใช้ปืนวะ เดี๋ยว เฮ้ย ทำไมมันขึ้นอะไรเอ่ย
I told you losers to stay out of my business.
เอ้ย เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว Spider-Sense กด U
Now you're gonna pay.
กด U กด U กดทัน
Hammerhead. Should have known he'd feel right at home here.
Hammerhead เฮด อยู่นี่มันอยู่นี่ มันอยู่นี่ มันเอาหัวชน มันเอาหัวเหม่ง มันเอาหัวเหม่งเหม่ง หัวเถิกๆมันชน เราต้องจัดการมัน
Kingpin's territory,
อืมยิงเหรอ เอาไงอะเอาไงมาเฟียเอาเอาเอาแตก
I won't let you get in my way.
แตก หนึ่ง
Huh.
แตกหนึ่งอุ้ยมันมา
Another power-hungry villain that wants to be top of the world?
อีกแล้ววะมันมาอีกแล้ววะ เอาดิเอาดิ โอ้ย มองไม่รู้เรื่อง ทุกคนมองไม่รู้เรื่องไม่ต้องแปลกนะ ผมยังมองไม่รู้เรื่อง มันโดด มันโดด มันเอาหัวมง
You shouldn't have.
<laughs> กูตายอีกแล้วเนี่ย
This is personal
ตังกูจะหมดตัวแล้วเนี่ยกูตาย
between me and Fisk.
บ่อย ไอ้ Hammerhead ไอ้ไอ้เหม่งอุ้ยอุ้ยเลือดมันครึ่งหลอด
You seem quite angry, Mister Hammerhead.
เลือดมันครึ่งหลอด
Have you ever tried yoga?
โอ้ไอ้ลูกน้องเนี่ยมันรำคาญน่ารำคาญมาก
Meditation?
เลยลูกน้องมันเนี่ย
Perhaps some herbal tea will calm your burdened soul.
มันถนัดเอาหัวมงนักเหรอมึงยังไงเล่าโอ้ยังไงไอ้พวกลูกกระจอกเนี่ยมันน่ารำคาญเหลือเกินอืมอืมนี่ Hammerhead อยู่นี่ Hammerhead อยู่นี่ยิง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 เอาดิเอาดิวะเอาดิวะเอ้ยลบลบลบเออหม่งเต็มท้องเลย
I'm gonna run right through you losers.
เอามา ไอ้ตรงนี้ต้องใช้ Iron Fist ทำอะไรวะเนี่ย
Then I'm gonna be in charge.
Iron Fist Iron Fist มันใช้ พลังพวกเลเซอร์ได้นะครับ
When are you gonna get any from that unbreakable head of yours?
มันน่าจะเผาสี ทองได้
We should all be working against Kang, not fighting each other.
มา มาจะตายอยู่แล้วกูตายหลายรอบแล้วเนี่ย <coughs> ไม่มีเสียงแล้วเว้ยมาเอ้าจะตายแล้วหนี โอเคมีของประกอบสวย แสดงว่าโดนจัดการแน่อย่างเงี้ย อ้าวแล้ว
You wise guys shouldn't be trying to stop me.
แล้วดูหน้ามันดิดูคิ้วมันดิ
Do a favor.
ตลก
No thanks.
โอเคประกอบประกอบไอรอนฟิต เอ้ยไม่ใช่ไอรอนฟิตส
Real family villainous thanks to dethroning around here.
ไปเดอร์แมนนัวประกอบ อะไรวะเนี่ย ไอพวกนี้ก็ขัดขวางไม่ได้ด้วยนะตอนประกอบโอเคต้องให้นัวไปดึงหลังครับ ก่อนก่อนดึงจัดการไอพวกนี้ก่อนได้ไหมเนี่ยโอ้มันยิงใหญ่เลย โอ้ ดึงดึงก่อน อืมดึงอันเนี้ยดึงอันเนี้ยโอ้โหกูไม่ได้ จะจับมึงเลย
I'm sure I have something to do with this.
ดึงโอเค มันเป็นอะไรวะเนี่ยกล่องเพลงเหรอ โอ้ที่ถ่ายรูป พอถ่ายรูปแล้วตาบอดพอตาบอดแล้วกูเข้าไปต่อยได้แบบ ยังไงแล้วอืม
And Hammerhead is hammered.
เหนื่อย เว้ย
This should be Kingpin's office.
น่าจะยังไม่จบแฮมเมอร์เฮดยังไม่ตายหรอกมั้งผมว่า
This is one awesome office party.
มันไม่น่าจะตายง่ายขนาดนี้อันนี้มันปาร์ตี้อะไรวะเนี่ย
Where's Kingpin?
ฮะคิงพินเหรอ
Welcome to the party, friends.
ตัวโกงแดนเดวิลครับ
Kang suggested I might want to enter the race for mayor of this town.
โอ้โห
I won, of course.
ได้สู้สองตัวเลยครับ
Nice suit, Matt.
You know this dame? I don't recognize her voice.
Another timeline twist, guys.
มาหันหลังชนกันแล้ว
So glad you could make it to my little
อ๋อแฮมเมอร์เฮดน่าจะตายเลยครับไอ้คิน
victory celebration.
เจนี่ใคร เนี่ยอะไรนัวเนี่ยมันนัวเหมือนกู
As you can tell, my future is very bright.
เลย โหแล้วอยู่ในที่แสง สว่างกูแสบตาไหมเนี่ย
Man, those are some strong headlights.
ต่อยก่อน
There's gotta be a way to get past.
นี่ฮะมันอยู่นี่ เจ๊เอาอีเจ๊
Time to get to work.
ก่อนเอาอีเจ๊ก่อน
Do you like my new car?
เอาเจ๊เจ๊อยู่นี่เอาเจ๊
It's a little present from our glorious new leader.
เจ๊มันปัดกระสุนได้กู ตายอีกแล้ว
Glorious?
มันตีลังกาไปนู่นแล้ว
What happened to you, Fisk?
มันตีลังกาไม่หยุด
The Kingpin I know doesn't share power.
ท่าอะไรของ มัน มันหยุดแล้วมันหยุดแล้วมันหยุด แล้วกระทืบได้หยุดแล้วกระทืบได้อือหือเ
In good time, Daredevil.
จ็บเจ็บหนัก
After all, you must first get behind someone before you can stab them in the back.
เจ็บหนักดิ เจ็บหนักหายตัวได้ด้วยเหรอ คิดว่าหายได้คนเดียวเหรอคะ
I'll deal with Kang
แต่อันนี้เราโดนแสงอยู่นะครับพอโดนแสงแล้วมันหายตัวไม่ได้
eventually, but you first.
สไปเดอร์แมนนัวก็เหมือนสปินเตอร์เซลล์ฮะ มาดิมาดิอย่าเล่นดาบบอกเลยว่าอย่าเล่นดาบเอาไอตัวพ่อมา เธอมันกระจอกเอาไอคิงพินมาอยากสู้กับคิงพินมากกว่า อ่าปิดไฟแล้ว เค หนึ่ง เอ็น หก พี หนึ่ง เอ็น ด้วยครับโอ้โห ผมว่ามันต้องมีความหมายแต่ผมขี้เกียจหาว่ะ อยู่ไหนเนี่ยเอ้ามันนอนอยู่นี่แล้วไอ้เจ๊เอาไอ้เจ๊ตาย โอเคต่อไปคิงพินเหรอ อืมเดี๋ยวเดี๋ยวคันหูก่อนโอเครู้สึกว่าจะให้ได้ให้ต้องให้ไปต่อยโต๊ะครับ อืมสองโต๊ะสองฝั่งสองฝั่ง อืม ประกอบมีอะไรประกอบ มีอะไรประกอบอืมมีอะไรประกอบ ไม่มีเหรอ ไม่เห็นมีอะไรให้ประกอบเลยแต่ มันตรงพื้นมันมันไม่หายอะครับ ผมว่ามันต้องมีอะไรอ๋อนี่ไงนี่ไงตรงนี้อีกหนึ่งตรงนี้อีกหนึ่งที่ดึงดึงดึง สไปเดอร์แมนนัวดึง เออ ได้แล้ว คิงพินมึงรอ คิงพินมึงรอแป๊บ อะไรวะเนี่ย ประกอบอะไรมาวะเนี่ย คิงพินมึงลงมา อะไรอะทำไงอะอ๋อต้องให้ มิดมิดมาเวลครับนี่ท่าประสานพลัง ท่าประสานพลังโอเคมิดมาเวล โอเค ย่อตัวเล็กทำไมวะ เอา อ๋อเป็นบอลเงี้ยต้องเป็นบอลแล้วดีดเหรอ ภายในอีกห้าสี่สามสองหนึ่งไป เอา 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 กูทำเพื่ออะไรเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูทำเพื่ออะไร เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันต้องมีเหตุผลครับ อ๋อต้องปั่นด้วย อ๋อปั่นปั่นคิงพินครับเอ้ยเดี๋ยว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 ยิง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 อย่ายิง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 คิงพินหันไปหันหน้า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 ไป โอ้ รู้เลยมานี่ไอรอนฟิตผมว่าต้องให้ไอรอนฟิตนี่แหละของจริง มา ฉีดฉีดอื
You dare defy the Kingpin?
มอืมต่อยอะไรต่อยอะไร
Sure I dare.
ทำไมมันฉีดไม่เป็นไรเลยวะ ไอ้หมอนี่
The clue is in the name, Fisk.
Ha! Take your shot.
เอ อ เจ็บเจ็บไปดิเจ็บไปดิ หลบหลบตอนนี้สู้กับลูกกระจอกไปก่อนครับ ไอรอนฟิตวิชาเยอะฮะ โอเครถมันหลังไหม้แล้วรถมันหลังไหม้แล้ว มือกูมีไฟ กูชาร์จพลังแล้วมือกูมีไฟ ปล่อยไอ้นี่ใส่ปืนไม่ได้ไม่ได้ได้ครับได้ได้ต้องทำลายปืนมันต้องทำลายปืนมัน ทำลายปืนมันทำลายปืนมัน ทำลายปืนโอ้ยอย่าขวางนี่ไอ้ลูกกระจอกเอ้ยเอ้ย ปืนเมื่อไหร่จะพังวะ ปืนพังยากจริง อืมอืม เล็งยิง
Now that I'm mayor,
พังหนึ่งพังหนึ่ง
you heroes will soon be no more.
พังหนึ่ง ข้างพังหนึ่งข้างหมาดิไอ้พวกนี้นี่มัน รำคาญมากเลยนะ
But you only won because Kang programmed his robots to fight you, right?
อืม ต่อยแม่งพวก เดียวกันดิ ลบ
Well, I...
ลบไปโอ้โหแล้วมันติดหัวเดนเดนวิลฮะดูมันดิ
I'll get you, Spider-Man, you civic menace,
เหลือข้างเดียวไอ้ไอ้ลูกกระจอกเอ้ย
you perpetual pest.
Seriously, what team-up name are you and Kang using?
มึงรอเลย มึงรอรอเลยกูยิงอัดตัวมึงเนี่ยแหละ
Kangpin? King Kang?
มึงรอเลยไอ้ปืนไอ้ปืนมาแล้วปืนยิง
Yeah!
ตายปืนรถพังรถพัง มาดิวะ มีอีกไหมโอ้โหเปิดไฟจ้าอีกแล้ว ทำไงอะประกอบเหรอ
Hey, give me a hand, will you?
อ้าว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อ๋อต้องต้องให้มิดมาเวลมาหมุนอีกวะ โอ้ยท่าประสานอีกแกกูไม่ได้ตั้งใจเลย ให้มิดมาเวลมาหมุนครับ มาหมุนหันไปหันไปเอ้า หมุนไม่ได้แล้วเหรอ อ๋อมีให้ประกอบแล้ว ไฟหน้ามันพังไฟหน้ามันพัง มีประกันป่ะเพื่อน ไม่มีประกันนี่ซวยนะ มาครับ ได้อะไรมาแล้วเนี่ย อะไรวะ ทำไงอะ เอ้าเอ้า อ๋อขึ้นไปเหยียบอ่ะ โอ้โห เรียบร้อยคิงพินมันลงมาแล้ว
So much for the stuff dreams are made of.
คิงพินต้องให้แดนเดวิลครับ
I'll get you for that.
แดนเดวิลมาตา
Bad things happen to people that try to embarrass me.
นายแล้วเพื่อน มาดิ มันโดนล็อกอยู่มันโดนล็อกอยู่ผมว่าเราต้องประกอบก่อน ก่อนที่ ประกอบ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 มันโดนล็อกอยู่มันตีเราไม่ได้เราประกอบอยู่มันตีเราไม่ได้ อะไรวะเนี่ยต้องให้แดนเดวิลชัวร์ชัวร์กูไปแล้วกูโดดโอ้โหแม่งต่อยกูปิว เฮ้ยไม่เอาจะไปจะไปอย่าอย่าต่อย เอ้าต้องให้โอ้โหสไปเดอร์แมนนัวครับ ไปลงไปลงไป เฮ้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 โอ้โหเปิดเพลง
Wait, that music. How did you know it's my favorite song?
ทำไมวะ เปิดเพลงแล้วทำไมวะ และไอ้คนรอบข้างนี่มันยังกิน ฉลองอยู่
Just wait until this song is finished.
เปิดเพลงแล้วมันจะเต้นอ่ะ
I'll show you some manners.
อ๋อเปิดเพลงแล้วมันจะเต้น เต้นแล้วไงเต้นแล้วกระทืบ ได้
Hang on.
อ๋อเต้นแล้วมึนพอมึนแล้วโอ้โหกระทืบได้เอาเออ
Wait there.
เออมึนแล้วกระทืบมึนแล้วกระทืบมัน
I'm warning you. Nobody messes with the Kingpin.
จะตายจะตายมันจะตายให้ได้เออเรียบร้อยโอ้เสียงกู แหบเลย
Your reign as mayor is over, Kingpin.
<coughs>
Get Kang on the phone! He promised me protection!
อุ้ย โดนเหล็กโขกหัว
Mm-hmm.
โอ้โหเต้นถึงก็เต้นด้วยกันครับ
<sighs> I think we've all spent too long here.
โอ้โหเป็นกลายเป็น งาน
How do you think I feel?
กลายเป็นงานเต้นรำเฉยเลย
Live a little! Hmm.
โอ้โห จบครับ จบใช่ไหมเนี่ย <laughs> กลายเป็นงานเต้นรำเฉยเลยโอ้ โอ้ทำไมรู้สึกผมใช้เสียงเยอะจังวะเหนื่อย เออ เออน่าจะได้สไปเดอร์แมนนัวมานะครับ มาไปกดข้ามกดข้าม โอ้ย part นี้เราสู้กับศัตรูหลายตัวเลยนะครับเนี่ย มา โหได้ตังค์เยอะเหมือนกันนะเนี่ย กดข้ามเลยไหมเนี่ย มาจะดูภารกิจต่อไปกันครับได้อะไรมาบ้างเนี่ย โอ้โหได้เยอะได้เยอะได้เยอะ ปลดล็อกเยอะปลดล็อกเยอะเออไปภารกิจดูเนื้อเรื่องต่อไปครับ โอ้โหฉลอง
Now it's time to
อันนี้ คือเพิ่งฉลองเสร็จ
Agreed.
Great. Back to the mythical land of Kunlun.
I'll head back upstairs. You know, check their tidying up.
สไปเดอร์แมนนัวจะไม่ไปด้วยครับ
Glad he's brightened up a bit.
สไปเดอร์แมนนัวบอกขออยู่นี่
Come on, it must be my turn by now.
โอ้โห
Sure you don't want to join us in Kunlun, Daredevil?
สิบแปดหมัด
Fisk Tower is just the start. The rest of the defenders need to clear this time state of Manhattan.
We could use a hand, though.
If there's any more clearing to be done, count me in.
เรียบร้อยจบแล้ว น่าจะเหลืออีกทีม อ๋อ เอ่อทีมของสไปเดอร์แมนก็ยังมีภารกิจอยู่นะครับ แล้วก็เหลือกับทีมนี้นะครับ ที่ยังมีภารกิจค้างไว้ โอเค เดี๋ยวไปติดตามชมคลิปหน้าแล้วกันนะครับ เป็นทีมเดิมเลยแหละ โอเค เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน แล้วกันนะครับ
Good to have you on board, Danny.
ไว้ติดตามชมคลิปหน้า
Now we can finally get our hands on that Nexus fragment.
วันนี้ผมเหนื่อย มากแล้วก็
Hope you've still got some of that chi left, because we're gonna need it to open up that cave.
พูด เยอะจนแสบเจ็บคอเลยเนี่ย โอเคสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวขอลาไปก่อนแล้วกันนะ
It's cool.
ครับตามชมคลิป
I've got my portable charger with me if I need to top up.
หน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ